Lakoi Play สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับ ห้า ตัวละครที่หายไปจากตู้กาชายาวนานที่สุด โดยปกติแล้วเนี่ย Genshin Impact จะมีการ rerun ตัวละคร ห้า ดาวมาเรื่อยๆนะครับ ทุกๆตัวเนี่ยก็จะได้ rerun เสมอ เข้าตู้ครั้งแรกปุ๊บผ่านไปสักพักก็จะได้ rerun ครึ่งปีบ้าง หนึ่ง ปีบ้าง แต่บางตัวละครหายไปเกือบจะปีครึ่งแล้ว ยังไม่กลับมา rerun เลย หรือบางตัวหายไปเลยยังไม่เคยได้ rerun สักครั้งเลยก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันดีกว่าว่า ห้า ตัวละครที่หายนานที่สุดไม่มาสักทีคือตัวอะไรบ้าง ทุกคนลองเดาไว้ในใจได้เลยว่าจะตรงกันหรือไม่ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาว Genshin มีแพ็คต่างๆ มากมายถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียง add ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกถึง Richman Shop ต้องบอกก่อนเลยว่าอันดับ ห้า ตัวละครนี้ไม่นับเซียว Hu Tao และ Yelan เพราะว่า สาม ตัวนี้กำลังรอเข้าตู้แล้วใน patch สามจุดสี่ นั่นเองนะครับ สาม ตัวนี้เนี่ยเอาจริงก็นานเหมือนกันนะกว่าจะกลับมาเนี่ย มาเริ่มกันที่อันดับ ห้า กันก่อนนั่นคือคาเดฮาระคาซึฮะนั่นเองสเปรย์พเนจรจากอินาซุมะตัวละคร meta ที่สุดในเกมตัวหนึ่งณขณะนี้นะฮะ ปรากฏตัวครั้งแรกใน banner เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก มาพร้อมกับหมู่เกาะเลยผมจำได้เลยตอนนั้นนะไปสำรวจหมู่เกาะใหม่นะฮะ แล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมเพิ่งกลับมาเล่นเกนชินหลังจากเลิกไปประมาณสักสอง patch แล้วก็ไปสู้กับบอส โอ้โห พูดถึงบอสก็หลอนเลย มาคุเกงคิครั้งแรกนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยคาซึฮะถูกเปรียบเทียบกับซูโครสด้วยซ้ำว่าเป็นซูโครสห้าดาวนะฮะ เป็นตัวละครที่สมัยนั้นไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ แต่อยู่ดีๆครับหลังจากนั้นหลังจากอินาซุมะมาเนี่ยก็กลายเป็นตัว top tier เฉยเลยนะ โอ้โห ตอนนี้ขี้โกงมากนะ คาซึฮะ rerun ไปแล้วหนึ่งครั้งใน patch สองจุดแปด แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเวลานานมากแล้วนะครับ ราวๆหนึ่งปีแล้วครับ เกือบๆนะ ยังไม่ถึงปีดี ที่คาซึฮะเนี่ยได้ rerun นั่นเองนะฮะ ก็เป็นตัวละครอันดับที่ห้า ที่ทิ้งห่างจากช่วงที่ผ่านมาตู้ล่าสุดมากที่สุดณตอนนี้นะครับ หลายๆคน ไอ ดี ใหม่ที่เข้ามาช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าคาซึฮะมาเมื่อไหร่เนี่ยเก็บเพชรรอเปิดได้เลยเพราะตัวนี้คุ้มค่ามากมากนะครับ อันดับที่สี่นะครับ หรือจะบอกว่าอันดับที่ห้าร่วมก็ได้คือสี่กับห้าเนี่ยอันดับร่วมกัน เพราะตู้ล่าสุดเข้ามาพร้อมกันกับคาซึฮะ นั่นคือน้องคลีนั่นเองนะครับ ถึงจะมาพร้อมกันกับคาซึฮะ แต่ความเก่งใน meta ของเกมนี้คนละเรื่องเลยนะครับ ในขณะที่คาซึฮะเป็นตัว top tier นั้น น้องคลีครับเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าหลุด meta เลยก็ว่าได้ แต่ในเกม Genshin Impact นี้ ถ้าคุณอวยตัวไหนแล้ว ถึงตัวนั้นจะเก่งไม่เก่งเนี่ย ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับสำหรับกองอวยน้องคลีเนี่ย ก็เป็นเวลานานมากแล้วเช่นกัน ที่น้องคลีได้ออกตู้กาชาในเกมนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ทำไมน้องคลีเนี่ยก็จะมาใกล้ๆกับคาซึฮะตลอดเลย สองรอบแล้วด้วยนะ อย่างไรก็ตามในแง่ของความเก่งโดยรวมของ ไอ ดี เนี่ย น้องคลีเนี่ยก็จะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะ เพราะเป็นตัวละคร damage ธาตุไฟที่ โยนระเบิดใส่ศัตรูนะฮะแล้วก็ระเบิดเนี่ยไม่ได้ลอยติดตามศัตรูด้วยเทียบกับหยันเฟยที่เวลายิงลูกไฟเนี่ยมันลอยขึ้นฟ้าได้แต่ระเบิดน้องคลีเนี่ยก็มักจะลงพื้นเสมอยิ่งเจออาบิสปัจจุบันนี้ที่เต็มไปด้วยหมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยน้องคลีจะเป็นตัวละครที่ทุกข์ทรมานมากๆอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามถ้าคุณชอบน้องคลีโลลิธาตุไฟก็เตรียมสมุดสื่อเวทดีๆไว้ให้พร้อมและเตรียมเพชรรอเปิดน้องคลี rerun ในรอบหน้าได้เลยนะครับที่ตอนนี้ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน ขยับมาที่อันดับที่สามนะครับก็คือเกินหนึ่งปีแล้วที่ตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้ rerun นะฮะนั่นก็คือคามิสโตะอายากะนั่นเองนะหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงตัวนี้นะอายากะมาล่าสุดนานมากแล้วนะครับตัวละคร ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็ง top tier ตัวหนึ่งของเกมนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยและผมคิดว่าถ้าใครมีอายากะมาไว้ใน ไอ ดี เนี่ยจะอัปเกรด ไอ ดี คุณอย่างมากๆเพราะเป็นตัวละคร ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งที่เล่นตี้ freeze ได้ดีที่สุดในเกมนี้นะฮะในเรื่องของการเดินสำรวจโลกเนี่ยผมให้อายากะที่หนึ่งเลยได้พรสวรรค์ที่สามารถมุดดินได้นะครับมุดดินเป็นน้ำแข็งลอยไปตามดินได้ซึ่งพิสูจน์มาแล้วว่าเร็วกว่าการวิ่ง dash วิ่ง dash วิ่ง dash แบบรัวๆนะและ stamina เนี่ยลดช้ากว่าด้วยนะครับและการที่มุดดินขึ้นมาแล้วเคลือบดาบธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็ทำให้การเคลียร์มอนเวลาสำรวจเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายมากเลยเวลาอายากะกด skill E ที่มีน้ำแข็งพุ่งขึ้นมาเนี่ยครับจะทำให้การโจมตีธรรมดาและชาร์จตีแรงขึ้นด้วยโอ้โหง่ายมากๆนะครับไม่รู้จะอวยยังไงแล้วสำหรับอายากะเนี่ย ก็เป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวว่าถ้าคุณหนูประจำตระกูลคามิสโตะซึ่งเป็นตระกูลใหญ่แห่งประเทศอินาซุมะเนี่ยกลับมา rerun เนื้อเรื่องในแผ่นนั้นๆจะเป็นยังไงและกลับมา rerun เมื่อไหร่จะกลับมาพร้อมพี่ชายอายาโตะหรือไม่แต่เอ๊ะอายาโตะคุ้นๆเหมือนอยู่ในตู้แถวๆนี้ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็รอดูกันเลยแน่นอนว่าใครที่ ไอ ดี ตอนนี้ยังไม่มีตัวธาตุน้ำแข็งดีๆแต่มีตัวที่เป็นตี้น้ำแข็งรอไว้แล้วอย่างเช่นคุณมีโมนามี Kokomi มีคาซึฮะ มีเฉินเหออะไรแนวๆนี้รอเปิดอายากะได้เลยนะครับ อันดับต่อไปอันดับที่สองแล้วนะครับกับตัวละครในเกม Genshin Impact ที่ไม่ได้ถูก rerun มานานที่สุดนะครับ และถ้าเราไม่นับตัวละครในเมืองซูเมรุเนี่ยตัวละครนี้เป็นตัวละครเดียวที่มาก่อนซูเมรุเข้าที่ยังไม่ได้ rerun เลยแม้แต่รอบเดียวตัวละครนั้นผมเพิ่งพูดชื่อไปเมื่อกี้ด้วยก็คือเฉินเหอนั่นเองนะฮะคุณน้าน้ำแข็งคนนี้นะครับยังไม่เคยถูก rerun แม้แต่ครั้งเดียวหลังจากที่เข้ามาในเกมนี้นะฮะบอกเลยว่าเฉินเหอเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเช่นกันนะอวยเยอะมากตอนแรกที่น้าแกออกมานะครับแต่ด้วยความที่น้าแกเนี่ยเล่นได้ตีเฉพาะเจาะจงไปหน่อยคือเล่นได้แค่ตีน้ำแข็งเท่านั้นนะก็เลยได้เล่นไม่บ่อยก็เลยอารมณ์เหมือนได้เจอกันไม่บ่อยก็เลยกลายเป็นอวยน้อยกว่าน้อง Yoimiya โดยปริยายเพราะน้อง Yoimiya เนี่ยเล่นได้สถานการณ์หลากหลายกว่านั่นเองนะ <laughs> คุณเฉินเหอเนี่ยก็เป็นตัวละครเฉพาะทางก็คือเป็นตัวอวยตีท่าน้ำแข็งนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อวยเฉินเหอเนี่ยก็อย่าลืมพิจารณา ตัวน้ำแข็งตัวอื่นที่เล่นควบคู่กันไปได้ ตัวที่ดีที่สุดแน่นอนว่าคือคามิสโตะอายากะแน่นอน โอ้โห สองตัวนี้ดีไม่ดีมัน rerun มาพร้อมกัน <laughs> รอบถัดไปเลยนะ หรือถ้าเกิดไม่มีอายากะจริงๆ แต่มีเฉินเหอเนี่ย ก็สามารถเอาไปเล่นคู่กับโรซาเรีย หรือชงอยู่แนวๆนั้น เพื่อแก้ขัดได้ครับ เฉินเหอเข้ามาในเกมนี้ครั้งแรกณ patch สองจุดสี่ ครับ แล้วมาถึงณตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณปีครึ่งเรียบร้อยแล้ว เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะ ผมรู้สึกเพิ่งเจอแบบเพิ่งเจอเฉินเหอแป๊บเดียวเองปีครึ่งแล้วเหรอเนี่ย และอันดับหนึ่งครับมาถึงแชมเปี้ยนของเราครับที่ไม่ได้ถูก rerun มานานที่สุดครับเป็นตัวละครที่ตั้งแต่ถูกปล่อยออกมาในเกมเนี่ยก็จะรู้สึกมีความเหมือนถูกละเลยตลอดเวลานะครับ Hu Tao เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้ถูก rerun มานานกว่าตัวนี้นิดหน่อย แต่ตอนนี้น้อง Hu Tao ได้รับคิวเจาะลงตู้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นเวลายาวนานกว่าปีครึ่ง จะเข้าสองปีแล้วครับที่ไม่ได้ rerun และไม่มีวี่แววเลยอ่ะให้ทุกคนทายกันตัวนี้คือตัวอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก ยูล่านั่นเองนะฮะ ตัวละครห้าดาวสายกายภาพหนึ่งเดียวในเกมนี้นะฮะ มาจากตระกูลชนชั้นสูงแห่งเมืองมอนสเตดที่ชาวเมืองเหมือนจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับมีวีรกรรมที่ไม่ค่อยดีเอาไว้นะฮะแต่ยูล่าเนี่ยก็ดูเหมือนจะ ถูกไม่ถูกชอบโดยทีมงานของโฮโยเวิร์สเหมือนกันเพราะตั้งแต่ปล่อยยูล่าออกมาเนี่ย ห้าดาวกายภาพเนี่ยก็ไม่ได้ถูก support อะไรใดๆเลยนะครับไม่เคยมี Abyss ที่อวยแบบจริงจัง มอนแต่ละตัวที่ออกมาเนี่ยโอ้โหดูก็ดูเหมือนจะแก้ทางยูล่าซะหมดไม่ว่าจะเป็นมอนตระกูลหุ่นมอนที่มันบินได้มอนที่ต้องแบบใช้ธาตุเพื่อทำลายโลกอะไรแบบนี้ยูล่าสู้ไม่ได้เลยนะสักอย่างเดียวนะยังดีนะที่ยูล่ายังมีส่วนร่วมใน story บ้างครับยังพอมาโผล่ใน cutscene บ้างวับวับเวมเวมนะครับอย่างช่วงที่เราไปมีอีเวนท์ที่ภูเขาดราก้อนสปายก็มีอ่าคู่ยูล่าแอมเบอร์มาโผล่ตัวบ้างนะครับไม่งั้นนะยูล่าจะรู้สึกเหมือนเป็นตัวละครที่ถูกลืมมากๆเลยในเกมนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้กองอวยยูล่าต้องมารวมตัวกันแล้วครับเราต้องเรียกร้องให้ยูล่า rerun นะฮะเราต้องไม่ให้ตัวละครนี้ถูกลืมไปนะซึ่งตอนนี้แบบโอ้โหคาบเส้นมากเลยจะถูกลืมเท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะจะถึงสองปีหรือไม่ที่ยูล่าจะได้ rerun จะเป็น patch ไหน น่าจะเป็นช่วงสามจุดปลายๆนี่แหละนะน่าจะได้ rerun ครบทุกตัวแล้วที่พูดมาในคลิปนี้ก็มาคอยดูกันนะครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะยูล่าเนี่ย rerun ครั้งแรกของเขาเนี่ยและครั้งเดียวเนี่ยก่อนเฉินเหอมาอีกนะครับใน patch สองจุดสาม นะแล้วก็ทิ้งห่างยาวมาเลยจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะโอ้โหสุดจัดนานจริงและนี่ก็คือห้าอันดับตัวละครครับที่หายไปจากตู้กาชาในเกม Genshin Impact นานที่สุดนะครับอ่าใครที่ทายถูกในช่วงต้นคลิปเนี่ยทายถูกกี่ตัวจากห้าตัวก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับแน่นอนว่าในเกมนี้เป็นเกมที่มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตัวละครเก่าเนี่ยก็จะมีหายนานบ้างหายสั้นบ้างก็แล้วแต่การออกแบบของเจ้าของเกมนั่นเองซึ่งเราในในฐานะผู้เล่นเนี่ยก็ได้แต่รอแล้วก็เชียร์ให้ตัวละครที่เราชอบเนี่ยได้ออกมา rerun สักทีนะในบรรดาห้าตัวนี้เนี่ยตัวที่ผมแนะนำมากๆว่ามันเก่งจริงเนี่ยก็จะมีอายากะกับคาซึฮะนั่นเองถ้าใครที่อยากจะเก็บเพชรไว้รอตัวที่มีโอกาสจะ rerun ในอนาคตเพราะว่าแน่นอนว่าห้าตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะมาค่อนข้างสูงใน patch ถัดไป ก็คือ สามจุดห้า สามจุดหก อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเตรียมรอเปิดสองตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะสองตัวนี้เก่งจริง อายากะกับคาซึฮะนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกและ enjoy กับเกม Genshin Impact ต่อไปด้วยกันนานๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับวู้